สาววัย 34 ป่วยมะเร็งปากระยะสุดท้าย เล่าจุดเริ่มต้น มีอาการคล้ายเหงือกบวม นางสาวจิดาภา หรือแพน อายุ 34 ปี อาศัยอยู่ตำบลหนองละลอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง กำลังป่วยด้วยโรคมะเร็งปากชนิดหายาก มีอาการปากบวม ก้อนเนื้อขยายใหญ่จนเห็นช่องลำคอ และขาทั้งสองข้างบวม ต้องนั่งรถเข็น ประวัติการเจ็บป่วยของเธอ เริ่มตั้งแต่อายุ 14 ปี เมื่อเป็นโรคไตแต่ยังคงทำงานหนัก เพื่อหาเงินดูแลครอบครัว ทั้งขายของในห้างและร้านค้า แม้ต้องฟอกไตก็ไม่เคยหยุดทำงาน บางครั้งถึงกับต้องล้างไตเองในห้องน้ำของห้าง อาการเริ่มต้นของโรคมะเร็งปรากฏเมื่อเธออายุ 32 ปี โดยมีลักษณะคล้ายเหงือกบวม เธอคิดว่าเป็นเรื่องปกติ จึงไม่ได้ใส่ใจและยังคงทำงานหนักต่อไป อย่างไรก็ตาม อาการบวมไม่หาย และเริ่มขยายขนาดขึ้นทุกวัน จนในที่สุดเธอต้องไปพบแพทย์ ผลการตรวจระบุว่าเป็นมะเร็งชนิดที่หายาก ปัจจุบันอยู่ระหว่างรอผลตรวจชิ้นเนื้อ ทุกวันนี้นางสาวจิดาภาต้องไปฟอกไตที่คลินิก ห่างจากบ้าน 15 กิโลเมตร สัปดาห์ละ 3 วัน โดยนอนในรถ3ล้อที่แม่ขับพาไป ในช่วงแรกเธอยังเดินได้ แต่เนื่องจากไม่มีเงินซื้อยามะเร็งราคา 12,000 บาท ทำให้อาการทรุดลง ขาบวม และไม่สามารถเดินได้อีกต่อไป นางสาวสมจิตผู้เป็นแม่ และยายแจ๋ว คอยดูแลเธออย่างใกล้ชิด ครอบครัวประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก เพราะไม่มีรายได้ แม้ช่วงแรกของการป่วย นางสาวจิดาภายังพอขายของออนไลน์ได้ แต่ตอนนี้ทำไม่ไหวแล้ว เนื่องจากโรคลุกลาม นางสาวจิดาภาขอความช่วยเหลือจากผู้มีจิตศรัทธา เพื่อต่อลมหายใจและได้อยู่กับครอบครัวต่อไป เมื่อไม่นานมานี้ โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้า มีผู้ป่วยอินโดนีเซียเป็นมะเร็งช่องปากเช่นกัน มาด้วยอาการเนื้องอกในช่องปาก งอกออกมาด้านนอก เมื่อทีมแพทย์ปรึกษากันแล้ว จึงทำการสลายด้วยความเย็น รวมกับเคมีบำบัดเฉพาะที่ เพื่อรักษาหลอดเลือด หลังจากนั้น 4-5 วัน เนื้องอกก็ยุบตัวและค่อยๆ สลายไป เนื่องจากมีก้อนเนื้องอกในช่องปากมาเป็นระยะเวลานาน ผู้ป่วยยังต้องฝึกฝนการขยับกล้ามเนื้อช่องปากต่อไป